สบายดีสบายดี สบายดี เอฟ ซี ซักเองตากเอง โอ้ย เก็บผ้าห่ม นี่ ซักผ้าผม ซักเองเก็บเองกู้เองเฮ็ดจังไดแหละ เนาะ <laughs> ว้าวเฮิมกันแนวนี้แหละท่านผู้ชมเลย เก็บเองซักเองตากเองติ เอาไว้นี่แหละเดี๋ยว ตัวนี้มาทอดซักเพิ่มกันหน่อยพี่น้องเอ้ย ซักเองก็เก็บเองสั่นละวะเนาะเฮ็ดได้ซะ เออ บ่มีเมบ้าน สั่นจ้ะ ปิดประตูก่อนท่านผู้ชมบอกให้สิลงไปปั่นข้าว กินข้าวเที่ยงก่อน ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงแล้ว ประตูก็ยังบ่ได้ใส่ก่อนบ่ได้ใส่บรรพับท่านผู้ชม ซื้อมาใส่ตัวเก่ามันพังเลยนะมีรอยเก่ามันอยู่นี่ ซื้อมาทำใหม่อยู่ อืม ก็เลยเอาเก้าอี้ดันไว้ซื่อ ใช้ระบาดหมวกเขา ลงไปปั่นกินข้าวแล้วก็จะมาลงสีข้าวตอนบ่าย เริ่มงานสวยเนี่ยมันพี่น้องช่วงเช้าก็ ลูกค้าก็บ่ได้โทรมาซะจนเวลาสิบโมงกว่าๆจึงโทรมาเขาจึงได้ไปเอามา ก็พอดีกระเทินเนาะพอดี พอดีตวนเวลาช่วง เที่ยงพอดีก็จะไป กินข้าวกินปลาก่อนจะมาเริ่มสี เนาะ หมวกเขาจะหนีหาช้าหมวกมาเจอบัดไม่ใช่ปะ อืมล้มพี่น้องไอ้ล้มลมช่วงนี่ พี่ลึกลม ลมซายังพี่น้อง ลมซาคนลายใจเป็นลมนะ โอเคนะนี่ก็สิประมาณนี้ ซักเสื้อผ้าทำธุระส่วนตัวเรียบร้อย เรียกงานการบ้าน เรียบร้อยแล้ว จังได้แล้ว ยังก็ต้องช่วยตัวเองช่วงนี้ สิ่งทุกอย่างเราต้องช่วยตัวเอง เลยเข้ามาอยู่สองสี่หกจุกเลยฮะ ดูแลที่เข่าสะก่อนจะมาเริ่มงาน ก่อนอื่นก็ต้องไป รับประทานอาหารเที่ยงก่อน กองแก่พอกันนะ บ่ายโมงก็สิค่ำเนี่ยตะเวนมันเบี่ยงยามหน้าหนาวนี่ตะเวนจะจะเบี่ยงมาทางทิศใต้ เหตุให้กระแสลมมันแรงช่วง ทุ่งนายามเกี่ยวข้าวแลกสิประมาณนี้ทุกคน คือโธ่ ไก่งวงงวงไก่ ไก่งวง นั่น เห็นพระเจ้าเนี่ยก็ว้าวโลดงัวก็ได้ ปล่อยว่าวเด้อท่านผู้ชมเอ้ยลึกลม หิวน้ำไปจักงัวกันนะ ลมที่ลึกฮะ โคตรว่าลม ลมขนาด ต้นสวนน่ะก็จะมีแต่ต้นยาง ยางบริกรีดเลย เออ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  ไก่สวดสวด เด้อพี่น้อง อาหารก็ได้ เกี่ยว อันนี้ป่นปลาป่นปลาอย่างนี้ป่นปลาช่อน หรือว่าป่นปลาคอ อืม กินกับผักหินผักหินว่ะผักกาดหิน มันเอิ้นว่าผักกาดตรุด ผักกาดหิน ผักกาดแกบ อืม กินแล้วมันสุนสุนขึ้นจมูก อืม แซ่บขนาด ต้มปลา ไม่แต่น้ำมัน อืม อืม ใส่เนาะ ต้มปลา ต้มปลาคอ ผักกาด ครับปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษเก็บกันของเช้า นะ ไปก็แม่ บ่ สูบยาไฟฟ้านะ อ่า มันมาจากรักษาสุขภาพเองของเรา ง่าย เหนื่อยนะไม่ได้ อืม สูบบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เป็นโรคปอดใช่ไหม อืม อืม ให้ถือแล้วเสร็จบอกมันเลยนะ ถ้าหมูอยากยืนเลยสูบโลดสิ สูบบุหรี่ไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยเกิดมา พอไม่ได้เคยพาสูบยา กินไปบ่นไปพี่น้องอ่ะอืม บ่นให้ลูกสาว พี่น้องมาเนี่ยจำห้องกับปูโอ้ยอาหารบ้านเฮานี่พี่น้อง กินน้ำกันเด้อ เอฟ ซี ดองกระปู หน้าหนาว กระปูกับมันพี่น้องมาจ้ำห้องมันนี่ คำเขาเหนียวบนน้ำกันพี่น้อง นี่เห็นบ่สีเหลืองๆเนี่ย นี่น้ำมันปูน้ำมันปู เนี่ย อืม อืม ผู้ใดเคยกินสิรู้สึกรสชาติมันเป็นอะไรพี่น้องเอ้ย จำห้องกระปู อืม อืม เบิ่งน้ำกันใกล้ๆพี่น้อง ดองกระปู อันนี้มีดบาดมือมันอ่ะ น้ำกันพี่น้อง ดองปู ทำข้าวเหนียวจ้ำด้วย น้ำกัน จ้ำโบเลย นี่ นี่มัน แซ่บแห้ง กล้าม กล้ามปูนา กล้ามบักหน่อย แซ่บแห้ง มึงที่นั่งค้างปลาไว้อย่ามันติด ต้มให้ยาย ปลาคอสามโต กาทีมพี่น้อง กาทีม แซ่บแห้ง ลองดู ครับ ดูนะ แซ่บแซ่บหลาย จิ้มแจ่ว น้ำเจียว ยังก็กวบ แจ่วดี โอเค น้ำ โอเคทุกคนมาห่อนก็พอละอิ่มเลยมีแต่สิ เตรียมไปสีเข่า เขาเวียกช่วงบ่าย อัดท้ายดูคำใหญ่ๆบันคำโตๆคำสุดท้าย ลองคู พักอะไร การหิน โอเค เอาคน นะ กินข้าวจนเบิดติบเลย กินข้าวแซ่บ ติบข้าวให้ ติบข้าว โอเคโอเคบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า